สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับสวนกาแฟ โรบัสต้าเนาะ นี่คือสวนกาแฟโรบัสต้านะครับ แล้วก็ที่ลำไม้ไผ่ตั้งๆเอาไว้นี้ ใช่หมดเลย เป็นสวนแบบ ผสมผสานครับ เป็นไม้ ฮวงหัวลี่นะครับ บางทีเรียกก็ไม้พะยูงไหหลำนะครับ มีต้นเล็กต้นใหญ่ เพราะว่า เพิ่งเอามาปลูกในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ เห็นไหมครับกำลังแตกยอดใหม่ เขาใช้ปลูกผสมผสาน เพราะว่าไม้พะยูงจะโตไวกว่า อีกสัก 2-3 ปีก็ กาแฟอาจจะอยู่ในร่มเงาเขาก็ได้ บนพื้นที่ 550 เอเคอร์นะครับ ประมาณ 1,000 กว่าไร่นะครับ ที่เขาปลูกเอาไว้ ก็จะมีปลูกผสมผสานระหว่างกาแฟ แล้วก็ ชา แล้วก็ไม้ฮวงหัวลี่นะครับ ไม้พะยูง แบบนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ขึ้นไปทั้งหมดนะ เพราะว่า มันเหนื่อยแล้ว แล้วก็ชันด้วย กาแฟได้ปลูกบ่ห่างเนาะ2 เมตรกันเนาะ กาแฟเขาจะปลูกไม่ค่อยห่างนะ2 เมตร เพราะฉะนั้น รายได้เขาจะ ได้จากกาแฟแล้วก็ชา ช่วงแรกๆนะครับ แต่หลังๆก็จะได้จากไม้ฮวงหัวลี่ ไม้พะยูงไหหลำนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆ แถวนี้ใช่หมดเลยนะที่ปลูกไม้ไผ่นี่คือ หนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ไม้ฮวงหัวลี่ นะครับ สวนที่เรามาเยี่ยมชม ก็พื้นที่ทั้งหมดเนี้ย ภูเขา5 6 7ลูก ก็จะค่อยๆปลูกทยอยปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผม ไม่แน่ใจว่าเขาจะปลูกได้เท่าไหร่นะครับ แต่ยิ่งปลูกเยอะยิ่งได้เยอะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสวนชา แล้วในอนาคตเราจะต่อยอดกันด้วยเอาใบของเขายอดของเขาไปทำชาขายนะครับ บอกได้คำเดียวครับ ถ้าใครไม่ร่วมโปรเจกต์ฮวงหัวลี่กับเราก็ไม่รู้จะ พูดยังไงแล้ว ผมบอกได้อย่างเดียวว่าสุดยอด เส้นทางลำบากหน่อยใช้รถโฟร์วิวครับ